คนเขาแคสเกมเขาต้องพูดอะไรกันวะเนี่ยพวกตัวใหญ่ๆมันจะไม่สนใจเราแล้วนะเพราะเราตัวจี๊ดเดียวแดกไม่อิ่มเฮ้ยชอบชอบเฮ้ย
สำหรับใครที่กำลังรอครับ ผมจะบอกผมจะตายแล้วครับ <laughs> ผมแบบว่าไม่มีเวลาเลยอ่ะ มันไม่มีเวลาทำเลยทำไมไม่รู้อ่ะ คือบอกเลยผมเรียนเจ็ดวิชาของมหาลัยผมนี่คือเต็มอ่ะ แน่นอ่ะ <laughs> แล้วผมก็ทำงานพาร์ทไทม์อีกอ่ะคือผมใส่ไปวันนี้ผมโดนไปสิบชั่วโมงอ่ะ ผมแบบว่ายืนไม่อยู่แล้วตอนนี้ผมไม่มีแรงจะเล่นไมน์คราฟแล้วอ่ะ เออแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ เข้าใจปะแล้วเมื่อวานก็ว่าจะทำแต่ก็มีเรื่องเข้ามาก่อน มันเป็นเรื่องคดีคงคดีความนิดหน่อยนะ <laughs> แล้วผมก็ยังมีซ้อมกีฬาอีกทุกคนผมไม่ไหวแล้ว แต่มันก็หยุดผมไม่ได้หรอก ผมกลัวทุกคนจะเหงาไง ผมก็เลยให้เลขาผม cast เกมให้ดูละ <laughs>
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เออใครก็ไม่รู้นะคะ เพราะอยู่ดีๆเราก็มานั่งเล่นคอมเขาเจ้าของเครื่องมันไม่อยู่ แล้วก็เลยมาหาอะไรทำเพราะเราไม่มีอะไรทำเลยนะชีวิตนี้นะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม อะไรไม่รู้ งู และเราใช้ชื่อว่าสมทรงโอเคไปเริ่มมาเลยตัวจิ้วหนึ่งปึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีคนใจนี่เรานะ แม่งูเอ๋ยเฮ้ยชอบชอบเฮ้ยชีสเป็นไงล่ะ ตุยไปแล้วไอ้ดาวเมื่อกี้ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ตัวใหญ่ขึ้นประมาณหนึ่ง น่าจะได้เมตรหนึ่งได้เรามาดูกันนะว่าไอ้ตัวใหญ่นี้มันทำอะไรของมัน อุ๊ยอุ๊ยไอ้จิ๋วเอ็งโชคร้ายแล้วไอ้เขียวฮาลักเอาใหม่ มาเริ่มเกมที่สองโอเค ครั้งนี้เราได้เป็นสีชมพูนะเออคนเขาแคสเกมเขาต้องพูดอะไรกันวะ เฮ้ยไอ้นี่ไม่น่าตลกอะเฮ้ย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 เป้าหมายมันคือมันเออเป็นไงล่ะมายิ้มใส่ดีนะไอ้สิวเกือบทำกูตายแล้วไหมอะไรอ้าวไอ้นี่แย่งกูกินชีวิตที่กูเดิมกูก็ไม่ค่อยจะมีกินแล้วมึงแย่งกูกินอีกโอ้โหอ้าวลืมไปแล้วไอ้ตัวไหนวะที่แย่งเรากินหรือจะโดนไอ้เขียวล้อมกันไหมเอาไปที่อะไรนี่เอาใหม่นะคะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยเนี่ยพวกตัวใหญ่ๆมันจะไม่สนใจเราแล้วนะเพราะเราตัวจี๊ดเดียวแดกไม่อิ่มอืมโอเคคุณจะบ้าเอาใหม่ไปกันต่อจะมี วิวิวิ โอเค จริงๆแล้วอาจจะไม่เหมาะนะ เราอาจจะไม่เหมาะกับการทำอะไรแบบนี้นะ เอาใหม่แล้วกันเนาะ อีกสักรอบ ปึ้ง เฮ้ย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  เฮ้ย ชิ้นอันนี้น่าตลกดีอะ นี่เขาอยู่ไหนกันหมดวะ พวกงูเขาไปอยู่ไหนกันหมดวะ อันนี้มันเกมงูหรือมันเกมไส้เดือนดิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยอันนั้น กินเข้าไป ปึ๊บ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  เชียขี้ แย่งคนอื่นกิน แม่งเอ้ย นี่นี่ตัวจิ๋วต้องโดนล้อมแล้ว ต้องโดนแล้ว ต้องแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บฆ่าตัวตายไป เออ พี่ทำไมตัวเขาเดิมเลยวะ เฮ้ย อีหนูนี่ เอ็ง นี่เราเล่นกับ โอ้ย เขียนอยู่ทนโต้ว่าบอท กูจะดีใจได้ยังไง กูชนะบอทอะ กูจะบ้า มึงฆ่าตัวตายเถอะ เออ กูจะได้เล่นกับคนไหม ตรงไหนคือคนมั่ง หรือว่าคนเขาไปทำอย่างอื่นกันแล้วในชีวิตนี้ ไอ้นี่ก็บอท ไม่เอาแล้ว มีแต่บอทอะเออ โอ้ โอเคกับบอทก็ได้ ว้าย เอา ได้ยังไง ได้ยังไงวะเนี่ย ไม่เอาแล้วเกมนี้ไม่เล่นละ ไม่เอ่ย
เป็นไงครับ สนุกกันไหมครับ เอาเป็นว่าเป็นคลิปคั่นเวลาแล้วกันสำหรับใครที่ชอบก็คงชอบแล้วมั้งแต่ว่าผมชอบมากเลย <laughs> เออ นั่นแหละเอาถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไว้เจอกันใหม่